ผู้อำนวยการกองเผยแพร่นะครับและประชาสัมพันธ์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ท่านที่เจ็ดคุณสมเดชสุรวัฒน์ครับผู้อำนวยการสถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ดหรือว่าบ้านนนทภูมินั่นเองครับ นี่แหละครับเป็นเบื้องหลังนะครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดของแฟนคลับนี่ดังพอๆกับแมทธิวดีนเลยนะครับ
โอ้โห เอาละครับตอนนี้นะฮะก็มีเหล่าสปอนเซอร์นะครับใจดีของเรานะฮะที่จะทำให้การเดิน Fashion Show ของเหล่าซูเปอร์สตาร์วันนี้นะครับสมบูรณ์แบบนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณพานุพงศ์วรเศรษฐการกิจครับตัวแทนคณะผู้บริหารบริษัทออเคสตราเอนเตอร์เทนเมนต์และก็เป็นผู้ผลิตรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวครับ มอบหนังสือปกทองหกสิบล้านดวงใจถวายพ่อนะครับมูลค่า สามหมื่น บาทและยังขอมอบนะครับเงินบริจาคมูลค่า หนึ่งแสน บาทครับ นี่แหละครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะช่วยน้องๆนะครับก็สามารถไปร่วมกันนะครับบริจาคหรือว่าไปดูแลไปคุยไปเล่นกับน้องๆได้ที่บ้านนนทภูมินะครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับสังคมไทยก็จะเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ขึ้นครับ
สปอนเซอร์ที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะครับโอ้โหอันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆครับเฮียฮอของเรานะครับคุณดลพิวัฒน์ปรีดาวิภาคครับขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับนี่คือกรรมการผู้จัดการบริษัทธนาพัฒน์ Property Development จำกัดมหาชนครับวันนี้ขอมอบเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับอ่าแล้วครับ นี่ตอนนี้ครับเตรียมนะครับเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมานะครับ
เป็นเช็คยักษ์ที่ใบใหญ่มากครับ
ถูกต้องครับรับรองไม่มีหายนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
นี่แหละครับนี่ก็เป็นสปอนเซอร์ใจดีที่ได้มอบบ้านธนาพัฒน์เฮาให้กับเหล่าซูเปอร์สตาร์ของเรานั่นเองเฮียฮอเราครับ
ท่านที่สามนะครับผมขอเรียนเชิญคุณชาวสังวานเงินครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัทแอดด้าประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ วันนี้ท่านขอมอบนะครับเงินบริจาคมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหนึ่งรอบเลยครับ ทุกคนนะครับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับท่านต่อไปเลยดีกว่านะฮะ คุณรัฐพลครับวรเศรษฐการกิจนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Big Three Property Perfect ครับผมผู้จัดสรรโครงการ Sub ทรี Home Factory ครับวันนี้มอบเงินบริจาคมูลค่า สองหมื่น บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาละครับและอีกหนึ่งท่านนะครับโอ้โหวันนี้ผู้สนับสนุนใจดีของเราเยอะจริงๆนะครับ คุณนิสานาถครับตะเวทิกุลผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติ The American School of Bangkok มอบเงินบริจาคมูลค่าถึง สามหมื่น บาทครับขอเสียงดังๆด้วยครับ
โอ้โห วันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะร่วมกันบริจาคนะครับ
ครับ
ให้กับน้องๆนะครับที่ด้อยโอกาสเหล่านี้นะครับจดเลยนะครับสำหรับเลขบัญชีนะฮะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า เก้า แปดนะครับแล้วก็เลขสามเป็นตัวสุดท้ายนะครับชื่อบัญชีมูลนิธิเด็กพิการบ้านนนทภูมิประเภทออมทรัพย์นะครับธนาคารกรุงไทยสาขาปากเกร็ดครับถ้าเกิดว่าสงสัยอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลองโทรมาหาเรานะครับศูนย์ สอง ห้า แปด สาม แปด สาม เก้า หกครับหรือว่าอีกหนึ่งเบอร์ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม สอง ห้า สาม สองครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่นสอง Fantasy World ค่ะ
ถ้าไม่อยากให้ซูเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบต้องออกจากบ้านไป ส่งคะแนนโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส โดยพิมพ์ S ตามด้วยหมายเลขซูเปอร์สตาร์ เอส หนึ่ง อ้น เอส สอง กระแต เอส สี่ แมทธิว เอส ห้า หมิง เอส หก นาตาลี เอส สิบ เปรม แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสอง ห้าสามสองเจ็ด หรือ สี่สองสอง หนึ่งแปดแปดศูนย์ โหวตหกคะแนน หก บาท และพิเศษสุดคุ้มโหวตครั้งเดียวได้หลายคะแนน ที่เบอร์ สี่แปดสอง ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด โหวตเจ็ดสิบคะแนน ห้าสิบ บาท เบอร์ สี่แปดสอง ห้าสามศูนย์สอง โหวตหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน เก้าสิบ บาท หรือโหวตฟรีหนึ่งครั้งนับเป็นสองคะแนนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท SUPERSTAR ที วี show ดอท คอม โหวตเลยตอนนี้ซูเปอร์สตาร์รอคะแนนโหวตคุณอยู่นะครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเพลงรายการซูเปอร์สตาร์และเพลง Fantasy World สามารถดาวน์โหลดริงโทนและเสียงรอสายได้แล้ววันนี้ เพียงกดดอกจันสี่เก้าสี่หกกดโทรออก แล้วตอบเก้าง่ายๆแค่นี้ ก็มีริงโทนเก๋ๆจากรายการซูเปอร์สตาร์ไว้ในมือถือแล้วละครับ
ข่าวดีสำหรับผู้ที่รักในการร้องเพลง การเต้น เล่นดนตรีและการแสดง ทดลองเรียนฟรีกับครูผู้สอนจากรายการ SUPERSTAR และพิเศษสุด สมัครภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพิ่มชั่วโมงเรียนฟรีอีกหนึ่งครั้งจากคอร์สปกติ สมัครด่วนที่ Superstar Academy ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวมภาพประทับใจค่ะ ที่คนไทยทุกคนมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
เป็นภาพถ่ายของศิลปินช่างภาพ คุณอนุชัยศรีจรูญภู่ทอง ผู้ถ่ายภาพ ยี่สิบหก ราชวงศ์
หนังสือเล่มนี้ยังรวมคำบรรยายภาพความรักของคนไทย โดยนักเขียนรางวัลซีไรต์ถึง แปด ท่าน เป็นของขวัญอันทรงคุณค่าแห่งปี เหมาะแก่การสะสม และสำหรับมอบให้กับองค์กร หรือคนสำคัญของท่าน เนื่องในโอกาสวันพ่อ และเทศกาลขึ้นปีใหม่นี้
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับเราจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศล
ยังไงมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่าหนังสือปกทองเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ควรคู่แก่การสะสมอย่างมากเลยล่ะค่ะ
มาร่วมเป็นเจ้าของของขวัญทรงคุณค่านี้และทำบุญด้วยกันนะครับ
รางวัลสำหรับซูเปอร์สตาร์ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คอนโดรวม built-in จากธนาพัฒน์วิภา รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท จากบริษัทธนาพัฒน์ Property Development จำกัดมหาชน
เตรียมใจกับทุกอารมณ์ Blue Diamond อัลมอนด์จากแคลิฟอร์เนีย
ถุงเท้าคาสัน ถุงเท้าที่ทุกคนใส่กัน
Proactive Solution three Step to Clear Skin.
ศูนย์รวมเบนซ์คัดพิเศษเกรด A เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม
กลับเข้าสู่รายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่นสอง Fantasy World อีกครั้งแล้วนะคะ กับโจทย์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ Fashion Art นั่นก็คือการถ่ายแบบและการเดิน Fashion Show นั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้เราได้ถ่ายทอดสดยิงสัญญาณตรงเลยครับ จากตรงนี้ครับ Crystal Design Center นะครับ เรียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนั่นเองครับ
แน่นอนนะครับที่บ้านซูเปอร์สตาร์ของเราหรือว่าบ้านธนาพัฒน์เฮาส์สาทรนาราธิวาสนะครับเราก็ได้ติดกล้อง ซี ซี ที วี จากทางฟูจิโกะเอาไว้ทุกซอกทุกมุมเลยเพราะฉะนั้นทุก moment สำคัญของเหล่าซูเปอร์สตาร์คุณผู้ชมทางบ้านไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ
ตื่นมาปุ๊บนะครับ ต้องออกเดินทางมาทองหล่อนะครับ มาเรียนการร้องการเต้นนะครับ ที่บ้าน Superstar Academy นั่นเอง ใจกลางทองหล่อนะครับ และถ้าเกิดว่าการเดินทางสวยหรูระดับไฮโซ ต้องเบนซ์ เอ็น เค นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะลองซื้ออยากจะขายลองคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ครับ
สำหรับตอนนี้นะฮะถึงเวลาทุกท่านรอคอยแล้วครับเรามาทำความรู้จักกับ The Judge ทั้งสามท่านของเราในค่ำคืนนี้ก่อนเลยครับ ท่านแรกของเรานะครับท่านเป็นถึงผู้อำนวยการสถาบันบางกอกแดนซ์นั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับอาจารย์วรภาปัจฉิมสวัสดิ์ครับ
ตามมาติดติดท่านที่สองนะครับ พิธีกรชื่อดังนะครับ รวมไปถึงนักแสดงเจ้าบทบาทนะครับ คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเธอมีความใฝ่ฝันว่าในอนาคตนะครับ อยากจะเป็นซูเปอร์โมเดล ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ก้องปิยะเสวตพิกุล
สวยเลิศเชิดหญิงนะครับพี่ก้องของเรานะฮะเซ็กซี่เหมือนเดิมครับผมและท่านที่สามของเราบ้างดีกว่านะครับท่านสุดท้ายท่านเป็นทั้งเทรนเนอร์เป็นสไตลิสต์นะครับและก็ครีเอทีฟสำหรับโจทย์ในสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับคุณไก่หรือว่าคุณบัญชาชูดวงครับบรรณาธิการฝ่าย Fashion นิตยสารเปรียวครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่พัมเริ่มรู้สึกว่าแคทวอล์กของเราเนี่ยเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วละค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปชม วี ที อาร์ การฝึกซ้อมของเหล่าซูเปอร์สตาร์และของรางวัลสำหรับผู้ชนะในปีนี้ค่ะ
คือเราจะเดินยังไงเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรา โจทย์มันคืออะไรแล้วเราเป็นเป็นเป็นอะไร นำเสนอ mood ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกหนักใจเท่า week ที่แล้ว
เก่งแน่นอนอ่ะพี่อ้นคือเขาจะแบบ เปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็แบบไอเดียใหม่ๆจะผุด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 ขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเออตามเขาให้ทันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเลิศ ได้ถ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดแบบว่าหนักไหมถ้าเกิดว่าเราดึง ดึงออกเงี้ย
ว่ายากเหมือนกันเพราะว่า มันจะต้อง เดินด้วยอารมณ์ที่ที่ลึกมากต้องดึง inner ออกมาให้สุดๆ
ได้